ด่วน FIFA ลงโทษหนักพฤติกรรมรับไม่ได้ป่าเถื่อนทั้งแบนทั้งปรับอ่วมทีมชาติอินโดนีเซียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในขณะที่ฟอร์มตัวใหม่ทีมชาติไทยยิงอีกแล้ววันก่อนก็ยิงวันนี้ก็ยิงโชว์ของจริงก่อนลุยฟีฟ่าเดย์อิชิอิเรียกทีมชาติเก็บตัววันนี้พร้อมลงสนามฝึกซ้อมทันทีช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่จบโปรแกรมลีกนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับทีมชาติไทยจะลงสนามแข่งขันเจอกับเลบานอนและก็ทีมชาติลาวนะครับถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมตกค้างอื่นๆใดๆก็ตามเนี่ยนะครับที่ยังเตะกันอยู่สำหรับบอลไทยแต่ว่าเย็นนี้ครับทีมชาติของเราจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับกันที่สนามของ บี จี นั่นเองนะครับก็จะต้องเดินทางมารายงานตัวก่อนที่โรงแรม Novotel Future Park รังสิตนะครับในวันนี้นะครับก็เวลาช่วงเที่ยงครึ่งแล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วนะครับมันจะแข่งกันวันที่ สิบสี่ อยู่แล้วเนี่ยครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับเลบานอนนะทุ่มครึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาออกมาแล้วนะ สิบสี่ November นะครับพฤศจิกาทุ่มครึ่งแล้วก็ สิบเจ็ด พฤศจิกาทุ่มครึ่งเจอกับทีมชาติลาวใครอยากดูว่ารุ่นใหม่ๆของบอลไทยเป็นยังไงก็ตามไปเชียร์กันได้ที่สนามนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันนะครับว่าฟอร์มของนักเตะทีมชาติไทยตัวใหม่เนี่ยอย่างพันธมิตรป่าพันธ์ก็เพิ่งยิงให้กับพีทีประจวบภายใต้การคุมทีมของโค้ชสะสมพบประเสริฐและล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของ ชิษณุพงษ์โชตินะครับยิงแบบโอ้โหกดเต็มข้อนะครับให้กับขอนแก่นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มให้มันเข้าตาอิชิอิก่อนนะครับก่อนที่จะถึงวันแข่งจริงบอลลีกยิงแบบนี้มันก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้นะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเต็มๆด้วยอีกอันหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกว่าข่าวนี้มาแรงเหมือนกันทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียถ้าใครจำกันได้ประเด็นเรื่องของการเจอทีมชาติจีนทีมชาติบาเรนทีมชาติออสเตรเลียมันจะมีประเด็นแบบเหมือนแบบเรื่องเอ่อการ delay เกมหรือว่าเรื่องของการประท้วงพฤติกรรมในสนามกรรมการเป่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยล่าสุดเลยที่ฟ้องเขาไปเนี่ยฟ้องฟีฟ่าไปฟ้อง เอ เอฟ ซี ไปไม่รู้ออกมาอีท่าไหนฟีฟ่าเดือดจัดไม่พอใจแบนนะครับแล้วก็ปรับนะครับอินโดนีเซียโอ้โหคืออ่วมเหมือนกันอยู่ๆนี่กับตาลปัดบอกว่าพฤติกรรมรับไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเขียนว่า behavior นะครับหรือว่าพฤติกรรมของอินโดเนี่ยมันไม่โอเคโอ้โห คือต้องบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฟีฟ่าประกาศบทลงโทษวินัยต่อทีมชาติอินโดนีเซียหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอินโดนีเซียถูกปฏิเสธจากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี และก็ฟีฟ่าตามลำดับเลยนะโดนสองเด้งนะครับเกี่ยวข้องกับการตัดสินของอาเมดอัลคาฟนี่ไงไม่สนใจนะอาหรับเจ๋งซะอย่างนะเกี่ยวกับการตัดสินนะฮะในเรื่องนั้นเนี่ยอินโดกับบาเรนก็เป็นข้อถกเถียงกันแต่สุดท้ายมีมาตรการลงโทษอินโดหนึ่งนะครับโดนไปสี่ข้อคำเตือนเรื่องของการ delay การแข่งขันเกมออสเตรเลียเกมนั้นเหมือนจะสายมั้งหรือยังไงเนี่ยแหละฮะก็โดนไปแล้วก็ปรับนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับความล่าช้าในเกมกับจีนอีกเหมือนกันโดน delay นะครับแล้วก็สามบทลงโทษนะครับอของอินโดนีเซียผู้จัดการทีมเนี่ยซูมาจินะครับถูกปรับ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับเนื่องจากมีพฤติกรรมผิดนะฮะในระหว่างการแข่งขันเจอกับบาเรนโอ้โหหัวร้อนนะเจองั้นใครก็หัวร้อนนะฮะเออและข้ออีกข้อหนึ่งแบนสี่นัดปรับประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพัน ดอลลาร์สำหรับผู้ช่วยโค้ชนะครับเนื่องจากมีพฤติกรรมที่คล้ายกันที่รับไม่ได้โอ้โหรวมแล้ว สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับหรือว่า เจ็ดแปด แสนบาทโอ้โหแต่อินโดเขาก็แฟนอินโดด้วยนะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเขาได้ตัวใหม่มาอย่างเควินดิกส์จากสโมสรโคเปนเฮเกนพวกเขาจะแสดงให้เห็นว่าเจอญี่ปุ่นกับซาอุเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกอย่างเจอีเดสนะครับอ่าแล้วก็มิสฮิวเกอร์นะครับแล้วก็เควินดิกส์เนี่ยรวมแล้ว สาม สี่ ห้า คนเนี่ยที่มานะครับเป็นกำลังหลักนะครับตัวอื่นก็ยังอยู่นะที่เรานับกันวันนั้นสิบกว่าคนเหมือนกันนะครับขณะที่คอมเมนต์เนี่ยมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เปิดเผยมานะเขาบอกว่าอินโดเนี่ยเดี๋ยวจะออกจากฟีฟ่าและประท้วงโอ้ยจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรออันนี้น่าจะคอมเมนต์เอาฮานะอันนี้เป็นเวียดนามนะมีทั้งเวียดนามอินโดมาเลของอาเซียนเขานะครับเนี่ยเอ่อ Arabian Football Committee นะ เอ เอฟ ซี นี่เขาย่อมาเปลี่ยนชื่อให้นะโอ้โหคือเขาก็ไม่พอใจแหละที่เป่าอย่างนั้นแล้วมาลงโทษเขาด้วยนะเอาตามตรงนะเอริกโทเฮียรวยจะตายแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกสิบเท่ามากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยโอ้โหเป็นผมผมก็ไม่กล้าไปเขาบอกว่าเนี่ยน่าจะมาจากแฟนบอลอินโดลองมาเปอร์ซิปดูสิฟีฟ่าประธานฟีฟ่าก็คืออยู่ในอินโดไงแล้วเราจะเห็นว่าคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนอุ้ยขู่ฟีฟ่าเว้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเอาเดือดเหลือเกินเดือดเหลือเกินนะครับอันนี้ก็คือทีมชาติอินโดนีเซียที่เก็บมาฝากกันเพราะว่ามันเป็นข่าวในย่านอาเซียนเลยนะว่าโดนแบนนะครับสำหรับในเรื่องของตัวสตาฟทีมเขานั่นเองนะครับแล้วก็ถูกปรับด้วยส่วนทีมชาติไทยเมื่อกี้ที่คุยกันนะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันดีกว่าว่าฟอร์มของนักเตะไทยที่เพิ่งจะยิงได้เนี่ยที่ติดทีมชาติมาเดบิวต์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ลูกเตะมุมทางนู้นเป็นรุ่งรัฐเล่นนะครับรุ่งรัฐโด่งมาทางเสาสองให้กับเอเวอร์ตันย้อนไปเสาแรกแล้วตรงนี้จ่ายได้จิ้มได้ของทางฝั่งซิปโควิดนะครับแต่ตรงแรกเหมือนจะแป๊กๆกลายว่าจิ้มแก้ได้ทัน เจอกับวสันต์แล้วครับวสันต์เอาไม่อยู่รุ่งรัฐมาได้แต่ข้างในมีสองดูว่านิติพงษ์ขอแล้วขอนิติพงษ์หลอก <laughs> มียังมีมูเซนแต่หักข้อเยอะเกินไปเห็นแล้วโค้งมามาหานิติพงษ์ นิติพงษ์รุ่งรัฐมาแล้วมูเซนก็ขออยู่ เลือกเลือกเปิดมาก่อนให้กับเจลาดี้ก็ สองศูนย์ เลยครับ
โอ้โหบรรจงหยอดเลือกมาแล้วก็แม่นยำมากนะครับนิติพงศ์ครับ โอ้เข้าตามจุดเลยนะครับทรูแบงคอก หลังจากที่
พอชนะมาดดิส เข้ามาใน มุมนี้บอกของทางอดิศักดิ์แล้ว มาถึงวันชัย โดมมาใหม่ดดิสโคกโต้ แล้วชงของทางไปเดชาให้ทางพลากรหาพลากรหาจังหวะหาจังหวะล็อกมาซอจอจอเบรนเนอร์ตีไข่แตกได้ของทางขอนแก่นเอาละครับหนึ่งสอง
โอ้หลังจากที่ทรูแบงคอก พยายามจะ เปิดเกมขึ้นไปเพื่อเอาประตูที่สามนะครับ อ่าแล้ว โดนย้อนทางกลับมาลูกนี้นี่เสร็จเลยครับ ประตูปลุกความหวังนะครับของทางขอนแก่นครับ
ผมว่าเป็นเป็นจักริดมากกว่านะครับเป็นจักริดครับไม่ใช่เบรนเนอร์ขอไปเป็นจักริดครับ
ใช่ครับ โอ้โหคือ
เดดี้แทงให้มูเซนฉบ มูเซน เจอกับอดิศักดิ์ครับจี้จี้แล้วสายลูกนี้หักข้อลัดโนทิ้งห่างไปสามหนึ่งครับว่าเฉียบขาดมากของทางมูเซน
โอ้แล้วเป็นลูกสำคัญเลยครับในเวลาสำคัญด้วยเพราะว่าเป็นนาทีสุดท้ายของการทดเวลาครึ่งแรกครับ จากที่ถูกบีบเข้ามาแล้ว ฝั่งขอนแก่นนี่เรียกว่ากำลัง มี ความหวังเลยนะครับ ตอนนี้นี่แฟนทีม
จักริด ฐานนะครับ ดวงสุพรรณคลองบอเปิดเปิดไปหาตรงนู้นตั้งผู้ไม่ยอมโขกเองแล้วแถวสองซัดโอ้โหต่อต่อของทางยุทธพงศ์ไล่มาสองสามแล้วครับโอ้
โอ้จังหวะโต้กลับมาของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ จากที่ทรูแบงคอกหนุนกันขึ้นไปสูงเพื่อจะเล่นเตะมุมครับ โอ้แล้วโดน สวนกลับมานี่ ประสานงานกันได้ ลงล็อกดีจริงๆครับ ไล่กลับมาเหลือหนึ่งประตูอีกครั้งครับ
เปิดเปิดมาเสาสองมีเติมมาสัมพันธ์ สัมพันธ์มีลาได้บรรจงย้อนมาตัวแถวสองให้กับบานเนชาเงินประเสริฐก็ติดเซฟตัวซ้ำตัวซ้ำไม่มาครับโคกฤษดามาเคลียร์ซะก่อนว่าสัมพันธ์ไม่ทันครับแค่เตะมุม ออกถึงวสันต์หนาครับวสันต์ไหลต่อ ชิสุนุพงศ์ยกข้างในหาเป้าทะลุช่องนี้ช่องนี้ตาก็ถึงถึงทางจักริด ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ